ที่ภูมิใจที่สุดก็คือที่ได้ช่วยเหลือในงานประเพณีต่างๆ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ถึงแม้เราจะเป็นผู้สูงอายุแล้วไม่ได้อยู่อย่างเปล่าประโยชน์ เราก็ยังได้ทำประโยชน์ต่อสังคมจากน้ำใจของพวกเราเนี่ยค่ะ
ผมประทับใจในเรื่องจิตอาสาคือการให้ สิ่งเดียวที่ว่าต้องการก็คือกำลังใจที่เขาเห็นว่าโอเคเขายิ้มนะครับเขามีความสุข เราก็มีความสุขแล้ว Life Happen
ในส่วนของผู้ที่ติดสังคมจะพัฒนาในรูปแบบของชมรมคนรู้รักสุขภาพ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Fit for Life Club เราก็เปิดพื้นที่เปิดเวทีให้ผู้สูงวัยบริหารจัดการกันเองนะคะทำมา 10 ปีที่สำคัญก็คือเราจะมีการเติมคนสร้างคลื่นลูกใหม่ในการพัฒนาในส่วนที่เราจะช่วยเหลือประโยชน์ของส่วนรวม ก็คือเรามีทีมจิตอาสาทั้งหมด 4 ทีมก็คือจิตอาสาวัดความดันที่แผนกผู้ป่วยนอก จิตอาสาเพลินเพลง จิตอาสาพาออกกำลังกาย และทีมจิตอาสาเยี่ยมไข้เสริมความรู้สร้างกำลังใจ เราได้รับรางวัล 2 รางวัลเลยค่ะ สร้างเวทีเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมผู้สูงวัย Life Happen
ทุกท้อแท้ในใจ
เรามีผู้สูงอายุประมาณ 12% ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ให้ความสำคัญ เราต้องใช้ทุกภาคส่วนมาร่วมในการเล่น แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเล่น ในมิติอย่างเช่น ถ้าเป็น ติดสังคมมาเราเล่นน้อยหน่อย เราอย่าไปเล่นเยอะครับผมให้เขาเข้มแข็งเราดูห่างๆนะฮะเราดูห่างๆสนับสนุนถ้าเขาอยากให้เราสนับสนุนบางอย่างได้เพื่อให้เขาเกิดความเข้มแข็ง ติดเตียงก็ระดับหนึ่งเราต้องร่วมมือจะจับมือใครเราต้องรู้ การจะช่วยในมิติที่เดิมที่ตัวเองจะช่วยด้านนี้มาอาจจะไม่เพียงพอจำเป็นต้องหาแนวทาง ช่วยด้านอื่นหรือไม่ ในการที่จะขับเคลื่อนของระบบสุขภาพระดับอำเภอ ซึ่งมีที่ท่านนายอำเภอเป็นประธาน มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่จะดูภาพรวม District Health Board ที่เกิด Provincial Health Board จะมีการเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดการรองรับในการทำงานที่ส่งผ่านตั้งแต่ระดับพื้นที่ไปจนถึงระดับกระทรวง หรือจนระดับประเทศต่อไปทางด้านสุขภาพครับ